คนละครึ่งอ่ะ
ครับ
คนละครึ่งนี่สามสิบเอ็ดล้านตั้งอนุญาตตั้งตั้งให้สามสิบเอ็ดล้านคน ให้ใช้วันละร้อยห้าสิบรวมกันแล้วคนหนึ่งไม่เกินสามพัน
ครับ
ปรากฏว่า อีกยังไม่ครบคนไปใช้สิทธิ์ขาขาดอีกหกล้านเก้าแสน
อืม
นะครับแสดงให้เห็นว่าอะไรไหม หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าระบบ ที่คนเข้าไม่ถึง หรือ คนไม่มีตังค์จะไปใช้ ถึงแม้ออกให้ครึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ อยากใช้
อืม
ทอดไข่กินที่บ้านหุงข้าวกินไม่ถึงร้อยห้าสิบ
อืม
มันไปคิดที่คือมันมันเป็นเรื่องที่ ต้องให้รู้ว่าวันนี้คนจนมาก คนจนมากคนจะไม่มีจะกินก็เยอะมาก
อืม
วันนี้ใจเย็นๆเรื่อยๆมาเรียงๆไม่ได้ ต้องรีบแก้ไขเรื่องเศรษฐกิจโดยด่วนโครงการแซนด์บ็อกซ์ที่ ภูเก็ต ไม่รู้จับทรายใส่กล่องหรือเปล่ามันไหลออกหรือเปล่ารู้
อืม
หรือจากเจ็ดวันมาเป็นสิบสี่วัน อันนี้จากสิบสี่วันเนี่ยคนบอกเฮ้ยผมไม่ไปแล้ว
อืม
สิบสี่วันมากไปแล้วยังต้องรายงานตัวสองหนสามหนตรวจ ต้องตรวจอีก ไอ้นี่มันเป็นเรื่องที่ ผมไปเห็นดูแต่ละประเทศอย่างยุโรปเนี่ยเริ่มเปิดแล้วนะครับเพราะเขาก็ทนไม่ไหว
ครับ ฮะ
ทนไม่ไหวประชาชนทนไม่ไหวรัฐบาลก็ทนไม่ไหวที่จะต้อง เก็บภาษีไม่ได้เพราะบริษัทขาดทุนมันก็
อืม
ไม่ต้องเสียภาษีไง
ฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้เกาหลีกำลังจะเปิด ว่าฉีดสองเข็มแล้วเข้ามา ไม่ต้องกักตัว เขาก็เริ่มเปิดทุกคนทนไม่ไหว
อืม
เศรษฐกิจทนไม่ไหวของเราเนี่ยที่ทนไหวเพราะอะไรไหม หมดตังก็กู้ เพราะกูไม่ได้ใช้
<chuckles> <chuckles>
อืม
แต่วันนี้วันนี้นายกเขาประกาศให้เขาทำอะไรบ้างนะคุณธีรัตน์ผมก็ฟังข่าวผมไม่ยังยังตามข่าวไม่ทันคือคุณธีรัตน์รู้ไหมฮะครับ
ก็ เออผมไม่ได้ตามละเอียดแต่ว่ามีข่าวหนึ่งน่าสนใจมากคุณโทนี่คือบอกว่าบิ๊กตู่ตั้งเป้าหกเดือนแก้หนี้สินเร่งด่วนสั่งเพิ่มโรงรับจำนำ มันไม่ใช่ทางป่ะฮะ
ไอ้ตรง
<laughs>
ไอ้ตรงนี้นี่แหละผม ผมสะอื้นเลยนะโรงรับจำนำเนี่ย
ฮะ
เขาลดโรงรับจำนำไปจนจะเจอจะไม่แทบจะไม่เหลือแล้วเนี่ย นะครับแทบจะไม่เหลือแล้วเนี่ย
อืม
ก็ไปเพิ่มโรงจำนำมันโรงจำนำเนี่ยดอกหนึ่งดอกเบี้ยก็แพง สองเนี่ยมันเป็นที่ จำนำของคนจน วันนี้ ต้องหาทางให้คนจนมีรายได้ เรื่องงานเอ่ยนะเรื่องต้องเรื่องการจ้างงานเอ่ยเรื่องช่องทางทำมาหากินเอ่ยพวกนี้ต้องรีบทำตรงนี้ก่อนไม่ใช่ไปขยายโรงรับจำนำคือไปปรับโครงสร้างหนี้แต่ไม่ต้องไปขยายโรงรับจำนำ ขยายถนนที่เขาทำมาหากินได้ดีกว่า
อืม
แทน ขยายช่องทางทำมาหากินมากกว่าขยขยายช่องทางหมดตัว
ครับ